จอดบ้านแล้วนะครับวีโก้2005ตัว G นะครับ รุ่นท็อปเลย รถสวยมากครับ รถสวยมาก แทบไม่มีที่ติเลยนะครับ ภายในสวยๆภายในสวยมากเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อก ถุงลมนิรภัยนะครับ กุญแจรีโมทเรียบร้อยเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับเดิมๆรุ่นท็อปเลยนะครับเบรก ABS นะครับ LR อยู่ครบเลยนะครับ LR ครบเลยนะครับ รถไม่มีชนแน่นอนนะครับ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ มาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง แห้งๆเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับแห้งๆเลย ดูครับดู ใครหารถใช้งานไม่ผิดหวังเลยครับคันนี้ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ดูล้อแม็กก่อนแม็กสวยๆเลยนะครับนี่ ครับ แม็กสวยเลย แม็ก18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว เครื่องให้ดูนะครับ ไมล์208,000นะครับไมล์208,000ไม่มีไฟโชว์นะครับ ไฟไม่มีโชว์นะครับ ไม่มีโชว์ เครื่องเสียงมีครบเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า ร้อนๆมาเลยนะครับวิ่งร้อนๆมาไม่มีไอแน่นอนระวังโดนนี้นะ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีเลยแห้งๆเลย เสียงเงียบนะครับ เสียงเพราะ สนใจก็ตามเบอร์นี้เลยนะครับแพรรถบ้านศรีสะเกษ นานๆทีเนี่ยจะมีรถสวยๆมาให้เลือกนะครับ คันนี้ เงินสด149,000นะครับ149,000เท่านั้นเองนะครับ